โจทย์บอกมาว่าถ้าเซต A คือเซตนี้ และเซต B คือเซตนี้ สิ่งที่โจทย์ถามนะครับน้องก็คือข้อใดต่อไปนี้เป็นจริง งั้นน้องก็มาดูตัวเลือกที่ 1 กันก่อนนะครับ A เป็นสมาชิกของ power set B งั้นน้องมาหา power set B กันนะครับ ที่แน่นอนที่ต้องเป็นสมาชิกอยู่ในทุกๆ power set นะครับน้องก็คือเซตว่าง สมาชิกตัวต่อมานะครับก็คือเซตของ0สมาชิกตัวต่อมาก็คือเซตของค่านี้ สมาชิกตัวต่อมาก็คือเซตของค่านี้ สมาชิกตัวต่อมาก็คือเซตของ2ค่านี้นะครับ สมาชิกตัวต่อมาก็คือเซตของ2ค่านี้ สมาชิกตัวต่อมาก็คือเซตของ2ค่านี้ครับ แล้วสมาชิกตัวสุดท้ายก็คือเซตของทั้ง3ค่านี้นะครับ ซึ่งจำนวนของสมาชิกของ power set B ก็จะมี 1 ตัว 2 ตัว 3 ตัว 4 ตัว 5 ตัว 6 ตัว 7 ตัว 8 ตัวนะครับ ซึ่งจากความรู้พื้นฐานจำนวนสมาชิกของ power set B จะเท่ากับ 2 ยกกำลังจำนวนสมาชิกของเซต B ซึ่งจำนวนสมาชิกของเซต B ก็จะมี 1 ตัว 2 ตัว 3 ตัว ดังนั้น NB ก็คือ 3 นะครับ 2 ยกกำลัง 3 ก็เท่ากับ 8 ดังนั้นจำนวนสมาชิกของ power set B ที่เราคำนวณได้ก็คือ 8 และที่เราเขียนแจกแจงมาก็คือ 8 ตัวเท่ากัน ดังนั้นน้องเขียนแจกแจงสมาชิกครบแล้วนะครับ โจทย์บอกมาว่า A เป็นสมาชิกใน power set B A ก็คือเซตนี้ น้องก็ลองดูนะครับว่ามีเซตของ 0 1 เป็นสมาชิกใน power set B ไหม สมาชิกตัวนี้ไม่ใช่เซตของ 0 1 สมาชิกตัวนี้ก็ไม่ใช่ สมาชิกตัวนี้ก็ไม่ใช่ สมาชิกตัวนี้ก็ไม่ใช่นะครับ มันคือเซตของเซตของ 0 1 คนละตัวกันนะครับ สมาชิกตัวนี้ก็ไม่ใช่ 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 และสมาชิกตัวสุดท้ายนี้ก็ไม่ใช่นะครับ ดังนั้นจึงไม่มีเซตของ 0 1 เป็นสมาชิกใน power set B นะครับ A ไม่เป็นสมาชิกใน power set B ดังนั้นตัวเลือกที่ 1 ที่บอกว่า A เป็นสมาชิกใน power set B จึงผิดนะครับ ต่อมานะครับเรามาดูตัวเลือกที่ 2 ต่อ เซตของ 1 เป็นสมาชิกของ power set A intersect กับ power set B ซึ่งน้องก็ลองดูนะครับเซตของ 1 เซตของ 1 เนี่ยเป็นสมาชิกใน power set B ไหมครับ เซตของ 1 เนี่ยไม่เป็นสมาชิกใน power set B นะครับ ซึ่งน้องลองคิดดูนะครับในเมื่อเซตของ 1 เนี่ยไม่เป็นสมาชิกใน power set B เซตของ 1 ก็ต้องไม่เป็นสมาชิกใน power set A intersect กับ power set B นะครับ ดังนั้นตัวเลือกที่ 2 จึงผิดนะครับ ต่อมานะครับน้องก็มาดูตัวเลือกที่ 3 ต่อจำนวนสมาชิกของ power set ของ set A intersect B เท่ากับ2งั้นน้องมาหา set A intersect B กันก่อนนะครับ น้องก็จะได้ออกมาเป็นเซต ซึ่งสมาชิกก็คือตัวที่ซ้ำกันของ A กับ B สมาชิกที่ซ้ำกันของ A กับ B น้องเห็นได้ว่ามี0อยู่ค่าเดียวนะครับ ดังนั้น A intersect B ก็จะมีสมาชิกอยู่ตัวเดียวก็คือ 0 จำนวนสมาชิกของ A intersect B ก็จะมีอยู่ 1 ตัวนะครับก็คือ 0 ซึ่งจากความรู้พื้นฐาน จำนวนสมาชิกของ power set C จะเท่ากับ 2 ยกกำลังจำนวนสมาชิกของ set C ซึ่งถ้าเกิดน้องให้ set C เป็น A intersect B นะครับ น้องจะได้ว่าจำนวนสมาชิกของ power set ของ set A intersect B จะเท่ากับ 2 ยกกำลังจำนวนสมาชิกของ set A intersect B ซึ่งจำนวนสมาชิกของ set A intersect B ก็คือ 1 ตัวนะครับ ตัวนี้น้องก็แทนด้วย 1 เลย 2 ยกกำลัง 1 ก็คือ 2 ดังนั้นที่โจทย์บอกมาว่าจำนวนสมาชิกของ power set A intersect B เท่ากับ 2 จึงถูกต้องนะครับ โจทย์ถามว่าข้อใดเป็นจริง ดังนั้นข้อนี้น้องจึงตอบตัวเลือกที่ 3 ได้เลย โอเคนะครับ